หนังสือเพลงหน้า 29 29 เชิญพวกเรามารวมถวายบูชา พร้อมกับเทวาบนสวรรค์ มาฉลองชัยให้พร้อมกัน ว่าพระบุตรนั้นไถ่โลกา ให้เรามาถวายพรพระบิดา ที่เมตตาประทานพระบุญ มาทรงชดให้เราพ้นบาป เชิญพวกเรามารวมถวายบูชา พร้อมกับเทวาบนสวรรค์ มาฉลองชัยให้พร้อมกัน ว่าพระบุตรนั้นไถ่โลกา
เดชะพระนามพระบิดาและพระบุตรและพระจิต
อาเมน
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
พี่น้องให้เรายอมรับว่าเราเป็นคนบาปและได้ร่วมกันประกอบพิธีศักดิ์สิทธิ์นี้อย่างสมควรข้าพเจ้าขอสารภาพต่อพระเจ้า
ผู้ทรงสรรพานุภาพและต่อพี่น้องด้วย ว่าข้าพเจ้าได้ทำบาปมากมาย ด้วยกายวาจาใจและด้วยการละเลย ข้าพเจ้าเป็นคนบาป ข้าพเจ้ายอมรับว่าเป็นคนบาป ดังนั้นขอพระนางมารีผู้ทรงเป็นพรหมจารีเสมอ ขอทูตสวรรค์และนักบุญทั้งหลายและพี่น้องด้วย ช่วยวิงวอนพระเจ้าเพื่อข้าพเจ้าด้วยเทอญ
ขอพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพทรงพระกรุณาอภัยบาปและนำเราไปสู่ชีวิตนิรันดร
อาเมน
ข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเทอญ
ข้าแต่พระคริสต์เจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระคริสตเจ้าทรงพระกรุณาเทอญ
ข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเทอญ
ให้เราภาวนา ข้าแต่พระเจ้าพระองค์ทรงเป็นชีวิตของผู้มีความเชื่อความรุ่งโรจน์ของผู้ต่ำต้อยและความสุขของบรรดาผู้ชอบธรรม โปรดทรงพระกรุณาฟังคำภาวนาของผู้ที่กำลังวอนขอ เขาปรารถนาจะได้รับตามที่ทรงพระกรุณาสัญญาไว้ขอให้เขาได้รับอย่างอุดมสมบูรณ์ด้วยเถิดทั้งนี้ขอพึ่งพระบารมีพระเยซูคริสต์เจ้าพระบุตรผู้ทรงจำเริญและครองราชย์เป็นพระเจ้าหนึ่งเดียวกับพระองค์และพระจิตตลอดนิรันดร
อาเมน
บทอ่านจากหนังสือกิจการอัครสาวก เวลานั้นพระวาจาของพระเจ้าแผ่ขยายมากขึ้น และผู้มีความเชื่อก็เพิ่มจำนวนขึ้นด้วย บานาบัสและซาโลปฏิบัติภารกิจที่กรุงเยรูซาเล็มแล้ว จึงกลับมาที่เมืองอันทิโอก โดยพายอนที่รู้จักในนามว่ามาระโกมาด้วย ในพระศาสนาจักรที่เมืองอันทิโอกมีประกาศกและอาจารย์ คือบานาบัส ซิเมโอนที่เรียกกันว่าคนดำ ลูซิอาชาวไซรีน มานาเอน ซึ่งได้รับการศึกษาอบรมมาด้วยกันกับกษัตริย์เฮโรดอันติปัส และคนสุดท้ายคือซาโล ขณะที่เข้าร่วมพิธีนมัสการองค์พระผู้เป็นเจ้าและจำศีลอดอาหาร พระจิตเจ้าตรัสว่า ท่านทั้งหลายจงแยกบานาบัสและซาโลไว้ ปฏิบัติภารกิจที่เราเรียกให้เขามาปฏิบัติเถิด เมื่อเขาจำศีลอดอาหารและอธิษฐานภาวนาแล้ว จึงปกมือเหนือบานาบัสและซาโล แล้วส่งเขาทั้งสองคนออกไป เมื่อบานาบัสและซาโลได้รับมอบภารกิจจากพระจิตเจ้าแล้ว จึงเดินทางไปยังเมืองเซลูเคีย และจากที่นั่นก็แล่นเรือไปยังเกาะไซปรัส ครั้นถึงเมืองซาลามิส ทั้งสองคนประกาศพระวาจาของพระเจ้าในศาลาธรรมของชาวยิว พระวาจาของพระเจ้า
ขอขอบพระคุณพระเจ้า ข้าพเจ้าจะขับร้องสรรเสริญพระเจ้า เพราะพระองค์ได้ประทานพระคุณ แก่ข้าพเจ้า
ขอพระเจ้าทรงสำแดงพระเมตตาและประทานพระพรแก่เรา ขอพระองค์โปรดให้พระพักตร์ฉายแสงมาเหนือเรา แล้วแผ่นดินจะรู้จักทางของพระองค์ นานาชาติจะได้รู้ว่าพระองค์ทรงช่วยให้รอดพ้น
ข้าพเจ้าจะขับร้องสรรเสริญพระเจ้า เพราะพระองค์ได้ประทานพระคุณ แก่ข้าพเจ้า
ชนทั้งหลายจงเปรมปรีและโห่ร้องด้วยความยินดี เราพระองค์ทรงปกครองประชาชาติด้วยความเที่ยงธรรม และทรงนำชนชาติทั้งหลายบนแผ่นดิน
ข้าพเจ้าจะขับร้องสรรเสริญพระเจ้า เพราะพระองค์ได้ประทานพระคุณ แก่ข้าพเจ้า
ข้าแต่พระเจ้าขอให้ประชาชาติทั้งหลายสรรเสริญพระองค์ ขอให้ทุกชาติทุกภาษาสรรเสริญพระองค์ ขอพระเจ้าทรงอวยพรเรา ขอให้ทุกคนทั่วแผ่นดินยำเกรงพระองค์
ข้าพเจ้าจะขับร้อง สรรเสริญพระเจ้า เพราะพระองค์ได้ประทานพระคุณ แก่ข้าพเจ้า
เชิญยืน
ฮัลเลลูยา ฮัลเลลูยา ฮัลเลลูยา
องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสว่าเราเป็นแสงสว่างส่องโลก ผู้ที่ตามเรามาจะมีแสงสว่างส่องชีวิต
ฮัลเลลูยา ฮัลเลลูยา ฮัลเลลูยา
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
บทอ่านจากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนักบุญจอห์น
ขอถวายพระเกียรติแด่พระองค์พระเจ้าค่ะ
เวลานั้นพระเยซูเจ้าตรัสเสียงดังว่าผู้ที่เชื่อในเราไม่ได้เชื่อในเราเท่านั้น แต่ยังเชื่อในพระองค์ผู้ทรงส่งเรามาด้วยผู้ที่เห็นเราก็เห็นพระองค์ผู้ทรงส่งเรามา เราเข้ามาในโลกเป็นแสงสว่างเพื่อให้ทุกคนที่เชื่อในเราไม่อยู่ในความมืด ผู้ใดได้ยินวาจาของเราและไม่ปฏิบัติตาม เราไม่ตัดสินลงโทษเขาเพราะเราไม่ได้มาเพื่อตัดสินลงโทษโลกแต่มาเพื่อช่วยโลกให้รอดพ้นผู้ที่ยอมรับเราและไม่ยอมรับพระวาจาของเราก็มีผู้ตัดสินลงโทษเขาแล้ว วาจาที่เราได้กล่าวนั้นจะตัดสินลงโทษเขาในวันสุดท้ายเพราะเราไม่ได้พูดตามใจของเรา แต่พระบิดาผู้ทรงส่งเรามาได้ทรงบัญชาว่าเราต้องพูดอะไรและพูดอย่างไร เรารู้ว่าพระบัญชาของพระองค์เป็นชีวิตนิรันดร ดังนั้นสิ่งที่เราพูดนั้น เราก็พูดดังที่พระบิดาทรงบอกกับเรา พระวาจาของพระเจ้า
ขอพระคริสตเจ้าทรงพระเจริญเถิด
เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา พอเชื่อว่าเราก็ทราบดีว่าเป็นวันภาวนาเพื่อกระแสเรียก แล้วเมื่อพูดถึงกระแสเรียกเนี่ยเพราะว่าพวกเราที่นั่งอยู่ตรงนี้ หรือฟังมิสาผ่านทางระบบออนไลน์เนี่ย ก็อาจจะคิดแตกต่างกันไปแต่แน่นอนพระสงฆ์นักบวชซิสเตอร์มาเซอร์ก็น่าจะนึกถึงการเรียกของพระเป็นเจ้าที่ให้เราเข้ามารับใช้ เวลาก็ค่อยๆผ่านเราแต่ละคนไป แต่ละขวบปีแต่ละการเจริญชีวิตแต่ละการโยกย้ายปรับเปลี่ยนหน้าที่เพราะก็เชื่อว่า เราก็คงได้รับ บทเรียนแต่ที่สำคัญก็คือว่า สิ่งที่ตอกย้ำก็คือ การเรียกของพระ ความไว้วางใจที่เรามีแต่ประเด็นที่พ่ออยากจะพูดในเช้าวันนี้ก็คือว่า คือเวลาที่เราเกริ่นๆว่า ตั้งแต่สมัยเราเป็นเด็กเนี่ยมันบางทีก็ไม่อยากเกริ่นแบบนี้นะครับแต่ว่ามันก็ต้องเกริ่นแหละเพราะว่ามันก็เป็นแบบนั้นจริงๆก็คือว่าตอนที่เราเข้าบ้านเณร เล็กบ้านเณรกลางบ้านเณรใหญ่เนี่ย ความรู้สึกที่ว่าประเทศไทยของเรากับการแพร่ธรรมหรือว่า ศาสนาคริสต์เนี่ย มันก็หยั่งรากโดย มิชชันนารี สมัยที่เราเป็นเด็กเป็นเณรเราก็ได้ยินว่า สักวันหนึ่ง เณรนักบวชคนไทยเราเนี่ย ก็จะไปเป็นมิชชันนารี ด้วยเหมือนกัน ในวันนั้นที่เราฟังเราก็รู้สึกว่า มันจะเป็นไปได้หรือเปล่า แต่ว่าเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา พ่อในฐานะที่ทำสื่อมวลชนเนี่ยก็มีโอกาสได้ทำรายการแล้วหนึ่งในช่วงหนึ่งของรายการเนี่ยเราก็ พยายามที่จะเหมือนกับ ไปเอาเรื่องราวของบรรดาคนที่พระสงฆ์ที่เป็นมิชชันนารี ก็เห็นเพราะก็ฟังนะครับเพราะว่าก่อนหน้าที่จะทำเป็นรายการเนี่ยมันก็ต้องดูเองฟังเองเข้าใจเอง เราไปดำเนินรายการอีกก็ต้องเข้าใจมากๆก็เห็นคุณพ่อรุ่นน้องคนหนึ่ง ก็ทำงานแพร่ธรรมอยู่ที่ประเทศกัมพูชา ทำได้นานแล้วด้วย อีกสองคนก็ไปอยู่ที่ไต้หวัน หมายถึงที่จะอยู่ในรายการนะครับอีกคนหนึ่งก็ทำอยู่แถบ ทางภาคเหนือของ ประเทศไทยของเรา เวลาที่พ่อเห็นและฟังเรื่องราวของเขาและนึกย้อนไปในอดีตเนี่ย ก็คิดแต่เพียงสิ่งเดียวเลยก็คือว่า ถ้าไม่ได้เป็นการนำทางของพระสิ่งเหล่านี้ก็ คงไม่เกิดขึ้น ยิ่งฟังพระวาจาในวันนี้กิจการอัครสาวกหรือว่าพระวรสารแล้วก็เทียบกับ สัปดาห์ที่4ในเทศกาลปัสกาก็พบว่าสิ่งที่พระศาสนาจักรพิธีกรรมกำลังจะบอกเราก็คือว่า งานแพร่ธรรม งานแพร่ธรรมที่เติบโตงานแพร่ธรรมที่ต้องอาศัยคนที่อยู่ตรงนั้นแม้ว่าที่สุดแล้วเนี่ยเดี๋ยวฟังไปเรื่อยๆเนี่ย งานแพร่ธรรมก็ต้องผ่าน ความตายการเป็นมรณสักขีการยืนยันความเชื่อมันจะมีบางช่วงที่อาจจะรู้สึกว่าเบาๆแต่มันจะมีบางช่วงเหมือนกันที่จะมีความทุกข์ระทมอยู่ตรงนั้นเพราะต้องการจะบอกอะไรในเช้าวันนี้เพราะต้องการจะบอกว่าที่สุดแล้วเราก็ต้องฟังเสียงของพระที่จะบอกกับเราและเราก็ต้องทำให้งานทุกสิ่งทุกอย่างที่สุดแล้วสิ่งที่มันจะจดจำเนี่ยอาจจะไม่ได้จดจำว่าคณะไหนเป็นใครแต่จะจดจำว่าพระวาจาของพระเป็นเจ้าความเชื่อก็หยั่งรากลึกลงไปเรื่อยๆถ้าเรามีโอกาสที่จะได้ทำมากไปกว่านั้นเพราะเชื่อว่าเราก็คงพยายามที่จะทำแต่ทุกๆวันที่เรามีแค่หน้าที่อยู่ตรงหน้าของเราแม้ว่าเล็กๆน้อยๆเราก็ทำด้วยความเชื่อและบทสรุปที่มันมาเสมอเลยนะครับก็คือว่าสิ่งที่แพร่ทำหรือว่าทำให้พระวาจาของพระเป็นเจ้ามีพลังที่สุด มันไม่ใช่อย่างอื่นเลยมันก็คือแบบอย่างของชีวิตเท่านั้นเองแบบอย่างของชีวิตใครสักคนหนึ่งที่บางครั้ง ผู้ใหญ่ให้ไปทำอะไรเขาก็สามารถที่จะไปด้วยความนอบน้อมแม้ว่าในใจอาจจะรู้สึกขัดแย้งก็ตามแบบอย่างของคนคนหนึ่งที่ใส่ชุดขาวเดินในสถาบันที่ตนเองอยู่บางทีไม่ต้องพูดอะไรแต่ว่าความรักการอยู่กับคนหรือว่าสิ่งที่เขาแสดงออกผ่านทางการตัดสินใจเล็กๆน้อยๆผ่านทางเรื่องราวปัญหาที่มันเกิดขึ้นนี่คืองานแพร่ธรรมนี่คือการติดตามกระแสเรียกและที่สุดนี่คือแบบอย่างที่พระเยซูเจ้าบอกกับเราในวันนี้ก็คือว่า ก็พูดดังที่พระบิดาบอกก็ให้พระจิตนำทางก็ขอพระเป็นเจ้าอยู่ในใจของเราทุกๆคนให้เราได้หมั่นไตร่ตรองแล้วก็มองให้เห็นพระเป็นเจ้าผ่านทางเพื่อนพี่น้องมองให้เห็นว่าทุกๆวันนั้นเป็นการเรียกของพระเป็นเจ้าเพื่อเราจะได้ติดตามด้วยหัวใจที่ซื่อสัตย์ตลอดไป ข้าแต่พระเจ้าแห่งสากลโลกขอถวายพระพรพระองค์มีพระทัยเมตตาประทานปังซึ่งข้าพเจ้าทั้งหลายกำลังถวายอยู่นี้อันเป็นผลมาจากแผ่นดินและน้ำพักน้ำแรงของมนุษย์และจะเปลี่ยนเป็นอาหารบันดาลให้ข้าพเจ้าทั้งหลายมีชีวิต
ขอถวายพระพรแด่พระเจ้าตลอดนิรันดร
ข้าแต่พระเจ้าแห่งสากลโลกขอถวายพระพรพระองค์มีพระทัยเมตตาประทานเหล้าองุ่นซึ่งข้าพเจ้าทั้งหลายกำลังถวายอยู่นี้อันเป็นผลมาจากต้นองุ่นและน้ำพักน้ำแรงของมนุษย์และจะเปลี่ยนเป็นเครื่องดื่มชุบเลี้ยงจิตใจข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอถวายพระพรแด่พระเจ้าตลอดนิรันดร
พี่น้องจงภาวนาขอให้พระบิดาผู้ทรงสรรพานุภาพทรงรับการถวายบูชาของข้าพเจ้าและของท่านทั้งหลายเถิด
ขอพระเจ้าทรงรับการถวายบูชานี้เพื่อเทิดพระเกียรติพระองค์ทั้งเพื่อประโยชน์ของชาวเราและพระศาสนาจักรศักดิ์สิทธิ์ด้วยเทอญ
ข้าแต่พระเจ้าพระองค์ทรงบันดาลให้ข้าพเจ้าทั้งหลายมีส่วนร่วมในพระธรรมชาติสูงส่งหนึ่งเดียวกับพระเจ้าอาศัยสักการะบูชานี้ ข้าพเจ้าทั้งหลายได้รู้ความจริงของพระองค์แล้วโปรดให้ปฏิบัติตนอย่างเหมาะสมเพื่อบรรลุถึงความจริงนี้ด้วยเถิดทั้งนี้ขอพึ่งพระบารมีพระคริสต์เจ้าพระเจ้าของข้าพเจ้าทั้งหลาย
อาเมน
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
จงสำรวมใจระลึกถึงพระเจ้า
เรากำลังระลึกถึงพระองค์
ให้เราขอบคุณพระเจ้าพร้อมกันเถิด
เหมาะสมและชอบยิ่งนัก
ข้าแต่พระบิดาเจ้าผู้ศักดิ์สิทธิ์สถิตนิรันดรพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพเป็นการเหมาะสมถูกต้องแท้จริงและเป็นมิ่งมงคลบันดาลให้ข้าพเจ้าทั้งหลายได้รอดพ้นที่จะแซ่ซ้องสรรเสริญพระองค์ตลอดกาลโดยเฉพาะอย่างยิ่งแม่พระคริสต์เจ้าองค์ปัสกาของข้าพเจ้าทั้งหลายทรงถวายองค์เป็นยัญญบูชาพระองค์ท่านยังทรงถวายองค์เพื่อข้าพเจ้าทั้งหลายอยู่ตลอดเวลาอีกทั้งทรงเป็นผู้วอนขอ เฉพาะพระพักตร์แทนข้าพเจ้าทั้งหลายแม้นถวายองค์เป็นยัญญบูชาแล้วพระองค์ท่านก็หาสิ้นพระชนม์ไม่แม้นถูกประหารแล้วก็ยังทรงพระชนม์อยู่ตลอดไปดังนั้นพระศาสนาจากทั่วโลกร่วมกันชื่นชมโสมนัสฉลองปัสกาทั่วหน้ากันอีกทั้งทวยเทพเทวาก็พร้อมกันถวายพระเกียรติสดุดีเป็นนิจการว่าดังนี้
ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์พระเจ้าจอมจักรวาลพระสิริรุ่งโรจน์แผ่ไปทั่วฟ้าดินสาธุการพระเจ้าสูงสุดขอถวายพระพรแด่ผู้เสด็จมาในพระนามของพระเจ้าสาธุการพระเจ้าสูงสุด
สาธุการพระเจ้าสูงสุด ข้าแต่พระบิดาเจ้าพระองค์ทรงเป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์อย่างแท้จริงและทรงเป็นบ่อเกิดอันประเสริฐแห่งความศักดิ์สิทธิ์ทุกประการโปรดทรงพระกรุณาส่งพระจิตเจ้ามาบันดาลให้ปังและเหล้าองุ่นนี้ศักดิ์สิทธิ์เปลี่ยนเป็นพระกายและพระโลหิตของพระเยซูคริสต์เจ้าสำหรับข้าพเจ้าทั้งหลาย ก่อนที่พระคริสต์เจ้าจะทรงมอบพระองค์เพื่อรับทรมานโดยสมัครพระทัยพระองค์ท่านทรงหยิบปังขอบพระคุณบีออกประทานแก่บรรดาศิษย์ตรัสว่ารับปังนี้ไปกินให้ทั่วกันนี่เป็นกายของเราที่จะมอบเพื่อท่าน ในทำนองเดียวกันเมื่อการเลี้ยงอาหารค่ำเสร็จแล้วพระองค์ท่านทรงหยิบถ้วยเหล้าองุ่นขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งประทานแก่บรรดาศิษย์ตรัสว่ารับถ้วยนี้ไปดื่มให้ทั่วกันนี่เป็นถ้วยโลหิตของเราโลหิตแห่งพันธสัญญาใหม่อันยืนยงโลหิตซึ่งจะหลั่งออกเพื่ออภัยบาปสำหรับท่านและมนุษย์ทั้งหลายจงทำการนี้เพื่อระลึกถึงเราเถิด ให้เราประกาศพระธรรมล้ำลึกแห่งความเชื่อ
พระคริสตเจ้าได้สิ้นพระชนม์พระคริสตเจ้าทรงกลับคืนพระชนมชีพพระคริสตเจ้าจะเสด็จกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
ข้าแต่พระบิดาเจ้าข้าพเจ้าทั้งหลายกำลังระลึกถึงการสิ้นพระชนม์และการกลับคืนพระชนมชีพของพระคริสต์เจ้า ขอน้อมถวายปังอันบันดาลชีวิตกับเทอโลหิตอันบันดาลความรอดนี้แด่พระองค์ขอขอบพระคุณที่ทรงเลือกสรรข้าพเจ้าทั้งหลายให้มารับใช้เฉพาะพระพักตร์พระองค์ข้าพเจ้าทั้งหลายกราบวอนขอโปรดให้พระจิตเจ้าทรงรวบรวมทุกคนที่รับพระกายและพระโลหิตของพระคริสต์เจ้าแล้วให้เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน
โปรดทรงระลึกถึงพระศาสนาจักรที่แผ่ขยายไปทั่วโลกให้มีความรักสมบูรณ์เป็นหนึ่งเดียวกับสมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสพระสังฆราชฟรังซิสเซเวียเกรียงศักดิ์และคณะสงฆ์ด้วยเถิดพระเจ้าข้า โปรดทรงระลึกถึงพี่น้องที่ได้หลับไปพร้อมกับหวังจะได้กลับคืนชีพตลอดจนบรรดาผู้ล่วงลับไปแล้วทุกคนโปรดนำบุคคลเหล่านี้เข้าชมพระบารมีด้วยเถิด ในที่สุดโปรดทรงพระกรุณาให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย สมควรมีส่วนในชีวิตนิรันดร กับพระนางมารีพรหมจารีพระชนนีพระเจ้า นักบุญโยเซฟพระสดาของพระนาง บรรดาอัครสาวกนักบุญทุกท่านบุญญาราศีนิโคลัสและบุญญาราศีชาวไทยทุกองค์ผู้ปฏิบัติตามพระประสงค์ตลอดมาโปรดให้ข้าพเจ้าทั้งหลายเทิดพระเกียรติสดุดีพระองค์โดยพึ่งพระบารมีพระเยซูคริสต์เจ้าพระบุตรของพระองค์
อาศัยพระคริสต์เจ้าพร้อมกับพระคริสต์เจ้าและในพระคริสต์เจ้าข้าแต่พระบิดาผู้ทรงสรรพานุภาพพระองค์ทรงพระสิริรุ่งโรจน์กับพระจิตเจ้าตลอดนิรันดร
อาเมน
ข้าแต่พระบิดาของข้าพเจ้าทั้งหลาย
พระองค์สถิตในสวรรค์พระนามพระองค์จงเป็นที่สักการะพระอาณาจักรจงมาถึงพระประสงค์จงสำเร็จในแผ่นดินเหมือนในสวรรค์โปรดประทานอาหารประจำวันแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายในวันนี้โปรดประทานอภัยแก่ข้าพเจ้าเหมือนข้าพเจ้าให้อภัยแก่ผู้อื่นโปรดช่วยข้าพเจ้าไม่ให้แพ้การผจญแต่โปรดช่วยให้พ้นจากความชั่วร้ายเทอญ
โปรดเถิดพระเจ้าข้าโปรดช่วยข้าพเจ้าทั้งหลายพ้นภัยอันตรายทั้งสิ้นโปรดประทานสันติสุขทุกวันนี้ทรงพระกรุณาให้พ้นบาปและปลอดภัยจากความวุ่นวายใดๆตลอดไปขณะที่หวังจะได้รับความสุขและรอรับเสด็จพระเยซูคริสต์เจ้าพระผู้กอบกู้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
เหตุว่าพระอาณาจักรพระอานุภาพและพระสิริรุ่งโรจน์เป็นของพระองค์ตลอดนิรันดร
ข้าแต่พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ตรัสกับอัครสาวกว่าเรามอบสันติสุขให้ท่านเราให้สันติสุขของเราแก่ท่านโปรดอย่าทรงถือโทษข้าพเจ้าแต่โปรดทอดพระเนตรเห็นความเชื่อในพระศาสนาจักรของพระองค์และโปรดให้พระศาสนาจักรสงบราบรื่นมีสามัคคีธรรมตามพระประสงค์ของพระองค์ผู้ทรงจำเริญและครองราชย์ตลอดนิรันดร
อาเมน
ขอให้สันติสุขของพระคริสต์เจ้าสถิตกับท่านทั้งหลายเสมอ
และสถิตกับท่านด้วย
เรามอบสันติสุขของพระคริสต์เจ้าแก่กันและกัน
ลูกแกะพระเจ้าผู้ทรงลบล้างบาปของโลกทรงพระกรุณาเถิดลูกแกะพระเจ้าผู้ทรงลบล้างบาปของโลกทรงพระกรุณาเถิดลูกแกะพระเจ้าผู้ทรงลบล้างบาปของโลกโปรดประทานสันติสุขเถิด
นี่คือลูกแกะพระเจ้านี่คือผู้ทรงลบล้างบาปของโลกผู้ที่พระเจ้าทรงเรียกมาร่วมงานเลี้ยงของพระองค์ย่อมเป็นสุข
พระเจ้าข้าข้าพเจ้าไม่สมควรจะรับเสด็จมาประทับอยู่กับข้าพเจ้าโปรดตรัสเพียงพระวาจาเดียวและจิตใจข้าพเจ้าก็จะบริสุทธิ์
พระกายพระคริสต์เจ้า
อาเมน
ให้เราภาวนา โปรดเถิดพระเจ้าข้าโปรดทรงพระเมตตาประทับอยู่กับประชากรของพระองค์ศีลศักดิ์สิทธิ์ทำให้เขาอิ่มเอิบใจแล้วโปรดให้เขาได้ผ่านสภาพชีวิตเก่าเข้าสู่สภาพชีวิตใหม่ด้วยเถิดทั้งนี้ขอพึ่งพระบารมีพระคริสต์เจ้าของข้าพเจ้าทั้งหลาย
อาเมน
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
ขอพระผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาและพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเถิด
อาเมน
พิธีมิสซาจบแล้วจงไปในสันติสุขของพระคริสต์เจ้าเถิด
ขอขอบพระคุณพระเจ้า หน้า 245 245 ข้าขอขอบพระคุณ พระทรงจนจิตข้ามี สันติได้เปรมปรี สุขในพระคริสตองค์ ข้าขอโมทนา พระวาจาพระจำนง ช่วยข้าให้เดินตรง ตามทางที่พระทรงหมาย ข้าขอขอบพระคุณ พระทรงจุนจิตข้ามี สันติได้เปรมปรี สุขใน พระคริสตองค์